สวัสดีค่ะทุกๆคนตอนนี้ป้า Myra อยู่ที่เทเบิลสปริงค่ะ จะไปเยี่ยมคุณเมย์ค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ ว่าจะหาบ้านเจอไหม
Yeah, I don't know, that be that one.
หลังไหนเอ่ยตอนนี้กำลังขับรถวนหาบ้านคุณเมย์นะคะ
Maybe this one here, this one. You want to call her or no?
ฮัลโหลทั้งสองสวัสดีค่ะ Finally, finally, finally you guys
Okay.
I'm not in though.
No.
Oh, he doesn't want to be in.
I don't video well, so I'm
No,
Yeah.
not Martin
asking you to do it.
Well, that's what I tell her.
he.
I'm too old. I don't video well either.
โอ้
I mean, I
ยดีใจจังเลย So tiny. Look at that. Very tiny.
Used to be that way.
Oh, I used to be, yes.
You to be.
<laughs> Not anymore. <laughs> Oh, I know. Finally. Finally, I met her. <laughs>
นางงาม
โอ้โห นางงาม
ดูสิน่ะต้นลำโพงอะไรนะคะ คุณเมย์
ค่ะ
เขาเรียกอะไรนะคะ
ภาษาไทยไม่รู้ค่ะ
ลำโพงอ่ะ ดอกลำโพง
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกต้นทรัมป์ทรัมป์ค่ะ
ทรัมป์อ๋อ บ้านเราเรียกต้นลำโพง
อ๋อเหรอคะดูต้นมะม่วงเมสิ
อ๋อ
ไปเปิดดูไป เดี๋ยวเมตามไป
ออกทางไหนคะ
ทางนี้ค่ะ ทางซ้ายมือ โอ้ยมีไม้กวาดด้วย <laughs> เดี๋ยวตอนตัดต่อค่อยเอาไม้กวาดออกก็ได้ ดอกมันหล่นนะคะคุณแม่ร่ามันกำลังจะเป็นลูกไงฮะ
กำลังเป็นลูก
ค่ะ
ว้าว ดูสิคะมะม่วงอะไรนะคะ
ของเม็กซิโกค่ะมาจากเม็กซิโกมะม่วงของเม็กซิกัน
อ๋อมะ ม่วงเม็กซิโก โอ้ยมาคราวหน้าได้กิน
ค่ะ ได้กินได้กินมากับน้องนกเนาะ
ค่ะค่ะชวนนกมา
ค่ะ ค่ะ แล้วก็พากันนั่งเครื่องมาแล้วเมย์จะไปรับนะคะ
ค่ะ ค่ะได้ได้ได้ค่ะ
เห็นลูกไหมคะกำลังจะติดเนาะ
เออนี่นี่มีลูกด้วย
ไม่รู้จะติดหรือเปล่า
เออเนี่ย
เออ
<laughs>
เดี๋ยว close up
อืมเนาะ
ค่ะ คงสงสัยคงจะดกอะค่ะ ที่เมย์เอาลง
ค่ะดกเนี่ยดูสิ ดูจากไอ้เนี่ย
ใช่ไหมคะ
เห็นไหมคะ
ค่ะ
เนี่ยติดละโอ้โห ดีจังเลยเนี่ยอยากได้อย่างนี้มั่ง
แต่ Home Depot ก็มีนะคะ Home Depot
เหรอคะ
ค่ะ ค่ะ นี่เขาเรียกต้นลำโพงเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ ที่นี่เขาเรียกทรัมป์ค่ะ
ทรัมป์เหรอคะ
ค่ะ เขาบอกว่า มันจะเราจับแล้วเราต้องไปล้างมือ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ กลัวจะเป็นมันจะ poison นะคะ
เหรอคะ
ค่ะ ดอกไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ
อืม ค่ะสวยนั่นแหละ <laughs> คู่กันเลยสองดอก
<laughs>
สวยนะคะ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยล้างมือ
ค่ะ เดี๋ยวก็ล้างมือเอา
อืม อ้าวร่วงเลย
ค่ะ เดี๋ยวก็มาเรื่อยๆค่ะเกิดใหม่ๆมาเรื่อย
อืม เออสวยมากเลย
ๆค่ะ
ค่ะสวยสวย
เอาไหม เอากิ่งไปปลูก
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้า
คราวหน้ามาโอ้ยนะคราวหน้าก็
ค่ะ อ๋อกิ่งมันปลูกได้เหรอคะ
อุ้ยไปเสียบขึ้นเลยค่ะ ง่ายง่ายเอาต้องเอา
อ๋อเหรอเออดีเหมือนกันเนาะ
ค่ะเพราะว่าเรามีรถแล้วตอนนี้
เนาะ อืม ค่ะ
ค่ะ มีรถแล้วก็เอาไปเลย
ค่ะ เอารถปิกอัพมาใส่ของได้สบาย
ค่ะ ใช่
โอ้ยสวนกว้างมากเลยอ่ะ เนาะ
เออของคุณ Myra รู้สึกจะกว้างกว่า
ไม่กว้างค่ะคุณเมย์
มัน hard ที่จะ take care ค่ะที่นี่
ค่ะ ได้ออกกำลังกาย
เมย์ก็ไม่อยากออกมาเพราะมันร้อน
ค่ะ อืม
ค่ะ โอ้ยไม่น่าเชื่อเลยยูทูบเบอร์มาเยี่ยมที่บ้านนะคะ <laughs> คุณ Myra Lifestyle in USA อเมริกาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ย ตายละไม่น่าเชื่อเลย
เดี๋ยวคุณเมย์ก็จะได้เป็นยูทูบเบอร์ soon
โอ้ย soon เหรอคะ
coming soon
<laughs> ไม่รู้จะ how soon นะคะ
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวสอยมะละกอกัน
ค่ะถ้ามาทางนี้เราก็ได้สองอันนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเอาลงแล้วก็ เอาไปมันก็เกิดใหม่อะค่ะมัน เออเนาะเอาเม็ดมันเอา
Yeah, don't break your neck up there. <laughs> You're going to be on YouTube.
Maybe
เขาเรียกอะไรนะมุม
มุม
เออ
location
Oh, man. We're going to have some somtum.
ส้มตำ Do you eat ส้มตำ
<laughs> Yeah, a little bit.
เขาบอกเขาเหม็นปลาร้า
Oh, she.
อ๋อปลาร้าเหม็นใช่
There's a big fat one over here. I'm not talking about you.
It's really high.
Yeah, I think you better not take that one.
Oh,
These are done. They need to be cut out.
it is done, yeah.
She has some when it was new, it was that big around, probably about that tall.
Oh, that's a hard one. I'm just gonna get a little bit at a time.
Why don't you, if you want that big one, I'll go up and get it for you. Why don't you let me get it?
You think you can come up here?
Yeah.
เดี๋ยวให้จอนทำดีกว่า
Yeah.
I don't want you to fall now.
เดี๋ยวเอาเม็ดไปเพาะ
เหรอคะ
ค่ะ
Hey.
โอเค
Now you can get it. You got them all away from it.
เออพอแล้วค่ะคุณเมย์
ก็เอาหมดนะคะ เพราะว่า
Okay, I got plenty.
Did you hear that, John?
<laughs> Yeah.
โอ้ยเนาะ
Huh? There you go.
Wow.
That's really, he has,
Last year,
I need no more.
they died.
No more.
<laughs>
โอเคพอละ
Too small. Yeah, too small.
โอเค
แต่ว่าต้องไปเอาต้นนั้นด้วย
ค่ะพอแล้วคุณเมย์ไว้คุณเมย์ไว้กิน
อ่า
You gonna pick some lime leaf for Tup?
กินสุก Yeah, lime leaf, yeah.
ลำใช่คนลำนี้งกเอ้าเพราะว่า
แม่จะเอาทุกอย่าง
this I think I'm gonna get the small one.
Got both of us.
Both of you. <laughs> Yeah.
นี่ไม่ได้ใส่หมวก
เอาหมวกมาใส่หมวกมาใส่
โอ้ยเราก็คุยกันเนาะเราก็น่าจะมา
ค่ะ
เก็บตั้งนานละ
ค่ะเดี๋ยวที่ใส่ให้ใส่แว่นก่อน
คุยคุยเลยค่ะ คุยไปเรื่อยๆมุมนี้สวย
Trip
ค่ะคุณ Myra
one year, 3 years, she had come before.
เออ สวยน่ารักดี
อ๋อใช่ใช่ใช่
She came with me, and this guy
ค่ะ คุณ Myra นั่นแหละสวยไม่ใช่มุม
กระเซอะกระเซิง
ใช่ไหมคะ เมื่อเช้าตื่นกี่ โมงคะ
going back and forth, and she
เมื่อเช้า
was
ตื่นมา 7:30 ค่ะ
back. I stayed with her in
นั่นแหละก็เลย
อ๋อ
Orlando until
เข้าไปใน อันของคุณอะไรนะ
she was actually through her chemo,
คุณบุญมา
and then she went through another
แป๊บหนึ่ง
อ๋อ
ค่ะ
and stuff and
เมย์ตื่นไม่ทัน
The bike is left. I bought her an electric bike for putting up with my family for 6 months. So I bought her an electric. She rode this guy's bike, and she loves it.
Oh,
It looks just like a little motorcycle, electric.
really?
It goes like 30 miles an hour. Oh, I'm sorry.
อย่าลืมส่งให้นะ
Well, 2003, that didn't run in Orlando.
Oh, wow. Yeah.
I paid $2,000 for it. Then I put a sidecar on it and painted the sidecar to match the
Oh, my goodness.
That's really fun.
pictures of her in the sidecar.
Yeah.
That's great.
<laughs>
Yeah.
Yeah.
Honey,
ไหมคะ
please.
อืมโอเค
ลืมอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่ลืมค่ะ
Got everything right?
Well, that's the new Ranger.
Okay.
My brother's got one. How do you like yours?
Oh, I love it.
Yeah.
I sold Ford. I was a sales manager at Ford dealership for
Did you? I just played them six or four cylinder engine.
19 years.
I love her.
Have you seen the other side?
<laughs> Not yet.
I know, no, I see only
<laughs> John, you hear that?